สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องขององค์พ่อพระพิฆเนศนะสามสิบสองปาง ปางที่หนึ่งนะคะ คือปางอะไรนี่ค่ะนะคะ พระพิฆเนศปางพานคเนศนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพานคณบดีมีลักษณะเป็นเด็กน้อยน่ารัก ลักษณะจะเป็นคนเป็นพระคเนศในแบบของเด็กมีสี่ประกรณ์ มีเศียรเป็นช้างเศียรเดียว สีกายจะเป็นสีแดง แบบพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ ในมือจะถือผลไม้ขนมโดยไม่มีอาวุธได้แก่กล้วย มะม่วง ขนุน ต้นอ้อย ส่วนงวงก็จะถือเกี่ยวเอาขนมหวานไว้นั่นก็คือขนมโมทกะ ลักษณะการประทับมีอยู่สองแบบคือประทับนั่งขัดสมาธิเพชรบนดอกบัวหรือคานกับพื้น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลักษณะที่น่ารักน่าประทับใจแก่ผู้พบเห็น มีความหมายในเชิงการศึกษา ผู้ที่เหมาะจะบูชาพระพิฆเนศปางนี้ก็คือเด็กเล็ก เด็กที่อยู่ในวัยเรียนถือเป็นวัยเริ่มต้นของชีวิต โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ว่านอนสอนง่าย และกตัญญูต่อบิดามารดาค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้เกี่ยวข้องสายอาชีพเด็กสมควรบูชาก็คือ ครูอนุบาล หรือผู้ที่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กเล็ก ครูผู้สอนเหล่านี้อาจนำรูปภาพพระพิฆเนศไปนำทำการบูชา ไว้ที่โรงเรียนเด็ก เช่น โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนชั้นประถม หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก การบูชาควรระลึกถึงองค์พระพิฆเนศแล้วกล่าวบทบูชาว่า โอมศรีบาลาคณปติยะนมหะ ต่อมาองค์ที่สอง พระพิฆเนศปางดรุณคณปติ พระคเนศรุ่นหนุ่ม พระคเนศรุ่นหนุ่มนี้จะมีลักษณะผิวกายสีแดงเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน โดยในพระรหัสต่างพระหัตถ์ต่างๆของคเนศจะถือบ่วงบาศ ข้อช้างขนมหวาน ผลไม้ขวิดชมพู งาช้างข้างที่หัก รวงข้าว และต้นอ้อย แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และพลานามัยที่แข็งแรง เป็นปางที่ให้คุณประโยชน์ในกิจการงานนิยมตั้งบูชาไว้ตามสถานศึกษา มหาวิทยาลัย หรือสถานที่ทำงานเต็มไปด้วยคนหนุ่มสาววัยที่มีความกระตือรือร้น ผู้ที่เหมาะสำหรับการบูชาปางนี้ จึงเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังอยู่ในวัยเรียน ให้มีความกระตือรือร้นไขว่คว้าหาความรู้สรรพวิทยาให้มาก โดยต้องมีความขยันตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นพื้นฐานอยู่ด้วยการบูชาจึงจะประสบความสำเร็จ วิธีการบูชา
สวดคำว่าโอมศรีตรุณคณปติยะนมหะนะคะ ปางที่สองนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นปางที่สามเดี๋ยวพี่จะขอตัดนี่ก่อน ปางที่สามพระพิฆเนศปางภักติคณปติเทพแห่งความจงรักภักดีค่ะ พระพิฆเนศปางนี้มีลักษณะพระวรกายสีขาวดุจพระจันทร์วันเพ็ญในฤดูใบไม้ร่วง โดยที่ในพระหัตถ์ต่างๆจะถือผลไม้คือผลไม้มะพร้าว มะม่วง กล้วย ถ้วยข้าวปายาน ข้าวที่คนอินเดียนิยมหุงกินโดยใช้น้ำนมและน้ำผึ้งหุง โดยปางนี้หมายความว่าเพื่อการบูชาขอพระพิฆเนศ เพื่อความสมบูรณ์เต็มเติมเต็มของชีวิตหรือเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล จึงเหมาะกับทุกอาชีพ คาถาที่เราต้องบูชาโอมศรีภักดีคณปติยนมหะนะคะ เพื่อนๆจดเอานะ ถ้าหากว่าใครที่ สวัสดีค่ะ ปางนี้ก็ปางที่สี่นะคะ ปางพระพิฆเนศปางวีระคณปติ ปางออกศึกและปางปราบมารนะคะ พระพิฆเนศปางนี้เรียกได้ว่าเป็นปางที่มีความจำนวนพระกรมากเป็นพิเศษโดยอาจมีถึง สิบสอง สิบสี่ สิบหก ประกรณ์นี้ พระกรนี้ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ที่สร้าง แต่มักจะสร้างให้มีครบ สิบหก พระกร โดยพระคเนศปางนี้จะมีลักษณะใบหน้าที่ทะมึงทึ่งค่อนข้าง
ค่อนข้างที่น่ากลัว กายมีสีแดง โดยที่ทั้ง สิบหก ปกรณ์ประกอบด้วย พระกรที่จับปีศาจร้ายได้ ในพระกรนั้นทรงหอก ธนู ลูกศร จับดาบ โล่ ค้อนขนาดใหญ่ คทา ข้อช้าง บ่วงบาศ พลั่ว ขวานจาม สามง่ามงู และธงชัย ปางนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นปางสำหรับออกศึกโดยแท้ แสดงถึงพลังอำนาจและความแข็งเข้มแข็ง เน้นด้านการบริหารปกครองความเป็นผู้นำ จึงเหมาะกับคนที่ทำงานบริหารราชการแผ่นดิน เช่น ทหาร ตำรวจ พลเรือน ฝ่ายปกครอง ผู้นำ ผู้บริหาร หัวหน้าหน่วยงานทุกประเภท การบูชาควรระลึกถึง พระพิฆเนศแล้วกล่าวบทบูชาว่าโอมศรีวิระคณปติยนมหาสาธุ พี่ชอบปางนี้มากๆเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ เหมือนมีผู้คนมากมายมาคอยช่วยปัดอุปสรรคไม่ดีออกจากชีวิตเรา ห้า พระพิฆเนศปางศักติคณปติเทพผู้ทรงพลัง พระพิฆเนศปางนี้มีวรกายเป็นสีพระอาทิตย์ยามอัสดง มีสี่ประกรณ์และปรากฏคู่กับพระอุมาเทวี โดยที่ประกรณ์หนึ่งโอบรอบเอวศักดิ์ซึ่งมีรูปกายสีเขียวหมายถึงพลังอำนาจของผู้หญิง โดยพระกรที่เหลือจะถือเป็นบ่วงบาศพวงดอกไม้ถืออีกประกรณ์หนึ่งจะทำปางอภัยและอำนวยพรให้แก่บรรดาผู้ที่เคารพนับถือพระองค์ ปางนี้เชื่อว่าหากได้บูชาแล้ว จะทำให้มีอำนาจเหนือการงานการเงินและความรักอำนวยผลให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างเหมาะกับทุกอาชีพ และการเสริมด้านกำลังใจให้ต่อสู้การงานอย่างให้ผ่านพ้นไปด้วยดี โอมศรีศักติคณปติยนมหะ